หมู่บ้านเหมืองกุงอ่ะเป็นหมู่บ้านที่ทำเครื่องปั้นดินเผามากว่า 200 กว่าปีที่สืบต่อกันมา
ผมเราก็อยู่ที่เหมืองกุงแล้วนะครับ
ที่นี่นะคะจะเป็นหมู่บ้านที่ไว้สำหรับปั้นหม้อค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ที่หลากหลายนะคะ มีแม้กระทั่งปั้นหม้อแล้วก็มีศิลปะอันอื่นๆเลยค่ะ
เขาจะมีฝีมือทางด้านเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะเขาจะปั้นให้กับเจ้านายฝ่ายเหนือนะคะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะเริ่มปั้นเพื่อใช้ในครัวเรือน
เออมันได้กินเหล้าอุ๊เลย
สินค้าหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านปั้นกันอ่ะก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือมีน้ำต้นกับน้ำหม้ออยู่ 2 ตัวที่ปั้นกัน แต่ปัจจุบันอ่ะก็มีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างที่จะมากหลาย นอกจากน้ำต้นกับน้ำหม้อแล้วก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าในยุคปัจจุบันด้วยนะคะ อย่างเช่นเป็นสินค้าที่เป็น souvenir ของที่ระลึก หรือว่าเป็นสินค้าประเภทกระถางต้นไม้ หรือว่า สินค้าต่างๆที่แบบสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ในยุคปัจจุบัน น้ำต้นของเราอ่ะจะเป็นทรงท้องป่องคอยาวขึ้นเนาะ มีการขัดหิน แล้วก็การทาสีด้วยดินแดง อันนี้คือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชน
แม่เจ้าสีนี่มันมีแบบเอกลักษณ์อย่างไรกะเจ้า
มันเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านลูก
อ๋อ
เป็นสีแดงเป็นของหมู่บ้าน จะมีแค่บ้านเหมือนโกงได้สีเนี้ย
อ๋อถ้าเป็นบ้านอื่นนี่เป็นแหมสีกันเจ้า
โดยมากที่บ้านอื่นที่เปิ้นปั้นมันจะเป็นเปิ้นแบบปะดินแดงอะแหละ
อ๋อ
เราจะใช้ดินอะไรอย่างไร
ดินอย่างเงี้ยลูกแต่เปิ้นแบบปะดินแดงไง เปิ้นใช้ดินน่ะแล้วก็ไปเผาแล้วมันจะออกมาเป็นสีดินเนี่ยลูก เนี่ยกับฉลกฮะได้หันกัน ขึ้นฉลุเนี่ยเปิ้นแบบปะดินแดง
พื้นอย่างนั้น
มันเป็นสีพื้นเป็นสีดิน เพราะว่าสีดินแดงเนี่ยเพราะมันเป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้าน เป็นตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาแล้วไง
ปกตินี่มาจะมีคนมาเที่ยวชมที่นี่เยอะไหมคะ
ปกติแล้วอ่ะก็จะมี คนท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะในกลุ่มของ คนที่มาเที่ยวในชุมชนอ่ะส่วนมากจะเป็นกรุ๊ปเซตครอบครัว หรือว่าเป็นนักศึกษา เป็นนักเรียนที่เป็นกลุ่มคณะที่แบบ ทางโรงเรียนต้องการให้เขามาเห็นถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น
ปกติที่นี่มีวันทำการเปิดปิดหรืออะไรไหมคะ
เราจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 16 นาฬิกา วันอาทิตย์นี่จะเป็นวันหยุดของชาวบ้านเนาะใช่
แล้ว ปิดท้ายนี้นะคะอยากจะขอให้ร่วมกันเชิญชวนให้คนเข้ามาร่วมทำกิจกรรมที่นี่ด้วยค่ะ
กิจกรรมของบ้านเหมืองกุงนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำเครื่องปั้นดินเผา มีชิ้นเดียวในโลก ถ้าทำแล้วก็คือมีชิ้นเดียว
สามารถจองได้ที่เพจไหนครับ เผื่อแบบคนที่อยากมา
เพจ เพจบ้านเหมืองกุง Pottery Handicraft ตำนานน้ำต้นคนปั้นดินนะคะ เราก็จะอยู่ในเพจของหมู่บ้านเลย แล้วก็จะมีแอดมินตอบ ขอเวลาสักช่วงนี้ <laughs> บางคนตี 1 โทรยังทักมา ยังคิด
ขอเวลาราชการนะคะทุกคน
ขอเวลาราชการนิดนึง
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชิ้นงานเมื่อกี้